เรามีอีกหนึ่งคู่ที่หวานไม่แพ้ใครเลยชินกับลิลลี่คุณผู้ชมค่ะนี่เรามีโอกาสได้เจอตัวหนุ่มชินนะในละครเวทีเรื่องพิศวาส The Musical
ค่ะ
คุ้นชื่อกันดีจากละครเรื่องนี้เพราะว่าตอนนั้นเนี่ยพี่นุ่นวรนุชเขาเล่นเป็นคุณอุบลไงตอนเวอร์ชันละครจำได้ใช่ไหม
จำได้พี่นุ่นกับพี่ป้องตอนนั้นถนนในกรุงเทพโล่งมากเพราะทุกคนรีบกลับบ้านไปดู
ถูกต้องเรตติ้งโอ้โหถล่มทลายแต่เวอร์ชั่นเนี้ยนะเป็นละครเวทีได้นักร้องเสียงดีอย่างน้องแก้มมารับบทเป็นคุณอุบลประชันกับพระเอกอย่างพี่ตู่ภพธรนี่ค่ะ
จริง รักเขาพี่ตู
รักมากเคยไปดูพี่ตู่ภพธรเล่นละครเวทีคือพลังเขายิ่งใหญ่มากจริง
เนาะ
ร่วมด้วยนักแสดงฝีมือฉกาจฉกรรจ์คนนี้เลย
โอ้โห
พี่ชายชาตโยดม
หล่ออ่ะ
น้ำตาสั่งคือมาทันที
อืม
รวมไปถึงชิน ชินวุฒดาวโอเกะด้วยเหมือนกันค่ะเมื่อวานนี้นะพี่บอยถกลเกียรติเนี่ยเขาเปิดห้องซ้อมให้นักข่าวได้เก็บภาพ3ซีนใหญ่ๆเลยซึ่งต้องบอกว่านักแสดงทุกคนเล่นดีมากร้องเพลงเพราะจนนักข่าวบอกว่าขนลุก
อืม
ใครอยากดูละครเวทีเรื่องพิศวาส The Musical จับจองบัตรกันได้นะเขาเริ่มโชว์วันที่14มิถุนายนนี้นะคะ
อืม
ไหนๆก็ไหนๆละได้เจอตัวหนุ่มชินต้องขอถามถึงเรื่องคอนเทนต์หวานๆหน่อยที่ชวนลิลลี่ทำลง TikTok อุ้ยหลายคนถูกอกถูกใจยอดวิวเขาเนี่ยคลิปนึงเป็นล้านๆนะคะ
ค่ะ
ไม่ธรรมดา
ใช่ค่ะซึ่งหนุ่มชินเองก็บอกว่าที่เห็นทำคลิปทั้งหมดเนี่ยนะคือลิลลี่เขาคิดมาละคิดมาแล้วก็มาชวนทำแล้วที่เห็นทั้งหมดเนี่ยไม่ได้เตรียมหรือว่าซ้อมกันเลยพอคิดได้ก็อัดเลยเอาแบบ
ค่ะ
อืม
เรียวๆแบบเป็นธรรมชาติเนี่ยเขาขอกินก็แบบไม่ให้กินอะไรแบบเนี้ย
ค่ะ
อืม
ส่วนคลิปที่ชินอ้อนลิลลี่ให้บอกว่าให้บอกที่รักก่อนไปทำงานจำได้ไหมคลิปนี้เป็นไวรัลเลยนะ
ค่ะเออๆ
ยังไงอ่ะ
คะ คือ ลิลลี่เนี่ยไม่ยอมเรียกชินว่าที่รักสักทีหนึ่งชินก็ไม่ได้ไปทำงานสักทีหนึ่ง
เราเรียกว่าอะไร อ๋อ
เดี๋ยวเราให้คุณผู้ชมไปฟังเสียงหนุ่มชินกันหน่อยค่ะ
ผมกับลี่อ่ะตลอด8 ปีกว่าๆเนี่ยที่อยู่ด้วยกันเนี่ย ที่คบกันเราบอกรักกันทุกวัน ก็วันนั้นน่ะนางไม่ยอมบอกไงอีเราก็จะไปทำงาน late แล้วด้วยไง มันก็ไม่พูดสักที จริงๆคอนเทนต์ทุกอย่างที่ลี่ถ่ายอ่ะมันมาจากเราจริง ๆ เลยนะ หมายถึงว่าแบบ
เนี่ยเขามีคอนเทนต์หวานๆแจกจ่ายเราอยู่ตลอดเลยเห็นแล้วก็ยิ้มเนาะ
เวลาเขาพูดว่า ผมกับลี่นี่เขินเหมือนกันนะ
อ๋
แต่คนละลี่
คนละลี่ค่ะนี่เชอ
อ
อันนู้นลิลลี่อันนี้ชลี
รี่
ค่ะ
ทางด้านสาวดาวกับแฟนของแกงส้มเนี่ยโอ้โหก็ขอโต้ด่วนๆเลยนะคุณผู้ชมนะกับกระแสข่าวลือคู่รักเสียงดีที่คบกันมา4
ค่ะ อุ้ยดาวน่ารัก อืม
ปีแล้วก็เลิกเงียบ
อืม
ดาวโอเกะเนี่ยบอกว่าอุ้ยคู่หนูยังรักกันดีค่ะพี่ตอนแรกเนี่ยดาวก็กะว่าจะอยู่เฉยๆเพราะรู้อยู่แล้วแหละว่าไม่ใช่คู่ของเราแต่ว่าพอแม่แกงส้มโทรมาเช็คค่ะประกอบกับว่าผู้ใหญ่เริ่มถามกันเยอะแล้วเธอก็เลยต้องออกมาชี้แจงว่าตอนนี้ดาวกับแกงส้มยังไม่ได้เลิกกันนะคะและที่สำคัญฟังดีๆนะคะ
อืม
เขามี plan จะแต่งงานกันจ้า
ย
ไม่เลิก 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 ไม่เลิกค่ะ ถ้าเลิกตอนนี้มันไม่ทันแล้วนะคะพี่ ยังไม่ได้มีสัญญาณและยังไม่มีโครงการจะเลิกนะคะ เช่นเดียวกันกับยังไม่มีโครงการจะแต่ง <laughs> แล้วก็เหมือนการที่เราเจอคนที่แบบ support ทางใจได้จริง ๆ มันยากอะพี่แจ๊ค
เนาะพี่แกงก็คือน่ารักเนาะ
น่ารักค่ะ ก็เป็นเด็กดีก็ไม่นอกลู่นอกทาง
นี่แมงเมาส์ตัวใหญ่อยู่ตรงนี้เลย อะไรเขาจะแต่งงานไหมเขาบอกเขายังไม่มีแผน
ไม่ตาเราปราดสคริปต์ไปแล้วเราก็ดูแล้วแบบเฮ้ยใจอยากให้เขาแต่ง
ใจคุณไงอยากให้เขาแต่ง
เขาบอกว่ายังไม่มีนะยังไม่มี
ค่ะ
plan แต่งงานก็เดี๋ยวรอดูแล้วกันมันก็ต้องมีสักวันแหละรักกันมาขนาดนี้
ค่ะ ใช่แต่ถ้าแต่งก็ไม่ติดนะคะพวกเราพร้อมเขียนข่าวค่ะพิมพ์รอแล้วตอนนี้
<laughs>
เอา